เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ แล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ liverpool กันแล้วนะฮะ ก็ เรียกได้ว่าตอนนี้วันนี้อากาศดีมากนะฮะ นี่ผมก็มาถึงประมาณเช้าเลยนะ นี่ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเองนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็ผู้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะ แล้ววันนี้วันจันทร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเที่ยวเมือง liverpool กัน ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะฮะ เพราะว่า เอ่อผมก็เพิ่งมาถึงนะฮะ ก็คงไม่อยากจะลากกระเป๋าไปไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่าเมืองนี้มีอะไรให้เราดูบ้างนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เอากระเป๋ามาเก็บกันแล้วนะฮะจริงๆอันนี้เป็น Airbnb นะครับที่ผมจองเอาไว้นะฮะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับที่มีส่วนของเอ่อห้องพักนะครับตรงกลางนะครับที่นั่งเล่นนะครับที่ทานอาหารนะครับห้องครัวห้องน้ำที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ห้องนอนผมยังเข้าไม่ได้นะครับก็เลยเอากระเป๋ามาเก็บไว้ก่อนเฉยๆนะเดี๋ยวเราออกไปเที่ยวกันดีกว่านะครับว่าเมืองลิเวอร์พูลมีอะไรบ้างนะฮะโอเคครับจัดไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูแม่น้ำเมอร์ซี่นะครับหรือที่เรียกว่าเมอร์ซี่ริเวอร์นั่นเองนะฮะเอ่อก็เป็นแม่น้ำประจำเมืองของลิเวอร์พูลนี่เลยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตรงนั้นจะมีที่เที่ยวอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าที่เที่ยวจะอยู่ตรงนั้นเยอะนะฮะ ระหว่างนี้ก็ชมเมืองกันไปก่อนนะ
วันนี้ก็เป็นวันเงียบๆนะครับไม่ค่อยมีคนมาเดินเท่าไหร่นะครับเดินไปตามถนนนี่มีแต่รถจอดว่างๆไว้นะครับคนเดินนิดเดียวเองนะครับผม ระหว่างทางนะครับก็เดินมาเจอกับ Liverpool Town Hall นะครับก็ผมเห็นว่าตรงถนนตรงนี้มันดูโล่งตาดีครับแล้วก็ตึกรามบ้านช่องของตัว Town Hall มันก็สวยดีก็เลยแวะถ่ายรูปสักหน่อยนะครับผม
เอาละฮะท่านผู้ชมข้างหน้าที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับก็คือเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงตรงที่เป็นท่าเรือแล้วนะครับที่เป็นแม่น้ำเมอร์ซี่แล้วนะฮะแค่เดินข้ามฝั่งไปเท่านั้นเองนะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้ชมเมืองกันไปก่อนนะโอ้โหสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม เอาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะใกล้ถึงริมแม่น้ำเมอร์ซี่กันแล้วนะ ผมก็อยากเห็นแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้อากาศดีด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารอข้ามถนนกันสักครู่นะครับ เอาละฮะท่านผู้ชมนะครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะฮะกับริมแม่น้ำเมอร์ซี่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยโอ้ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มีเยอะนะครับมีคนมาเที่ยวกันเหมือนเยอะเหมือนกันนะครับ
และที่เห็นอยู่นี่คือรูปปั้นสี่เต่าทองนะครับหรือว่า The Beatles นั่นเองนะครับ ว่าแล้วก็จัดไปสักรูปครับผม
ใครที่เป็นแฟนคลับ The Beatles นะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับเมืองนี้ก็ต้องมาอย่างแน่นอนนะถ้ามาเที่ยวอังกฤษนะครับผม โอเคครับเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันบ้างนะฮะก็สวยงามนะครับ ตึกรามบ้านช่องแถวนี้นี่คือโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะฮะผมว่าเอาจริงนี่ดูดีกว่าแม่น้ำเทมส์ที่ลอนดอนอีกนะฮะเพราะว่าดูแบบบรรยากาศมันดูสวยงามกว่าแล้วก็ดูโล่งๆตาดีครับผมเอาละครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่กันข้างแม่น้ำเมอร์ซี่แล้วแบบตัวเป็นๆเลยนะฮะแม่น้ำค่อนข้างกว้างมากเลยนะท่านผู้ชมมาฮะเดี๋ยวพาดูรอบๆกันนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่อัลเบิร์ตด็อกกันนะครับซึ่งเป็นเอ่อบริเวณท่าเรือนะครับแล้วก็เป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมืองลิเวอร์พูลเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
บริเวณรอบๆนะครับก็จะมีรถขายของเล็กๆแบบนี้นะครับนะฮะมาขายของพวกขายไอศครีมนะครับแล้วก็ขนมหวานมากมายนะครับบรรยากาศก็เรียกว่าโอเคมากเลยครับผม ก็เดินถ่ายรูปอยู่นานนะครับ วันนั้นก็เป็นวันที่แดดออกค่อนข้างดีด้วยนะครับ อากาศไม่ได้หนาวมากมายอะไรนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเดินชิวๆแล้วครับ ชมวิวกันไป แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์ The Beatles นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะลองเข้าไปดูสักครั้งเหมือนกันนะครับ
Hi.
Okay, you booked in with us today?
Yeah.
Yeah? What time?
Yep.
Two thirty.
Yeah. Thank you.
No problem.
หลังจากที่เข้ามานะครับ ก็จะมี Audio Guide นะครับ ให้เราสามารถฟังประกอบกับการเยี่ยมชมไปได้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้รับรู้ถึงความเป็นมาของ The Beatles ได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะ ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูคร่าวๆกันนะครับผม ภายในด้านในนะครับ ก็จะมีทั้งประวัติความเป็นมานะครับ วง The Beatles นะครับ แล้วก็รวมถึงการจำลองสถานที่ต่างๆนะครับ ที่ The Beatles เคยไปเล่นมาก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีออฟฟิศดั้งเดิมนะครับของ The Beatles อีกด้วยนะครับผม ถ้าว่ากันตามตรงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นแฟนเพลงของ The Beatles ขนาดนั้นนะครับ แต่เราก็พอจะรับรู้กันว่า The Beatles เนี่ยเป็นวงดนตรีที่ดังมากๆนะครับของอังกฤษ ผมถือว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับทำได้ดีนะครับในการนำเสนอเรื่องราวนะครับของสมาชิกในวงนะครับ ถ้าใครที่เรียกว่าเป็นแฟนเพลง The Beatles หรือว่าอยากจะสนใจหรือเข้าไปดูเนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับ เรียกได้ว่า museum เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับผม ประวัติของจอห์นเลนนอนเองนะครับก็ถูกจัดแสดงเฉพาะไว้ด้วยนะครับข้างใน ปิดท้ายของการเยี่ยมชมนะครับด้วย The White Room นะครับซึ่งเป็นสถานที่จำลองนะครับห้องของจอห์นเลนนอนนะครับที่ใช้แต่งเพลงชื่อดังที่ชื่อว่า Imagine นะครับก็ถูกจัดแสดงไว้ในนี้ด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากครับผม
เอาละฮะท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับกับพิพิธภัณฑ์ The Beatles นะครับเรียกได้ว่าจุใจนะครับขนาดผมที่ไม่ใช่แฟน The Beatles ตัวยงอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเพลินนะครับเข้าไปเดินเดินดูแล้วก็ฟังนู่นฟังนี่เนี่ยก็รู้สึกว่าอินไปกับเนื้อเรื่องแล้วก็การผจญภัยของวงดนตรีของเขาเหมือนกันนะฮะถ้าใครเป็นแฟน The Beatles ก็ต้องไม่พลาดเลยเนาะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนต่อนะฮะเดี๋ยวขอพาดูวิวรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะฮะเราจะไปเที่ยวเอ่อ Liverpool Cathedral กันนะครับเป็นมหาวิหารประจำเมืองนี้นั่นเองนะฮะนู่นเลยนะครับ ถ้ามองไปไกลๆนะฮะอาจจะเห็นเล็กเล็กๆในจอนะครับอยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็เดี๋ยวก็เรากำลังจะเดินไปกันนะใช้เวลาน่าจะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะระหว่างนี้ก็ชมข้างทางกันไปก่อนนะ
ระหว่างทางนะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีเทศกาลฮาโลวีนกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับก็จะเริ่มเห็นบางบ้านเนี่ยเขาเริ่มตกแต่งกันแล้วนะครับผม เดินมาสักพักก็เริ่มจะใกล้เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชม ใกล้ถึงแล้วนะ ท่านผู้ชมมองไปทางนู้นนะฮะก็คือ จะเห็นตัวคาทีดรัลแล้วนะฮะตอนนี้ประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นนะฮะผมก็เดินมาเหนื่อยเหมือนกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อเรื่อยๆเลยเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับก็อยู่ข้างหน้านี่กันแล้วนะ ขอก็พักเหนื่อยสักแป๊บนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะโหเดินมาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ใหญ่มากนะครับดูใหญ่มากเลยนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมแล้วที่เห็นผมอยู่ข้างหลังของผมนี่นะก็คือ Liverpool Cathedral นะฮะก็คือ ใหญ่โตอลังการงานสร้างมากๆเลยนะฮะมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่าผมจะหาทางเข้าได้ไหมนะเพราะตอนนี้มันดูเงียบๆก็เกินนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมดูเหมือนผมจะเจอทางเข้าแล้วนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้ปิดด้วยนะฮะเพียงแค่ว่าผมเนี่ยเดินเข้ามาทางด้านหลังเท่านั้นเองนะฮะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะ อ่าแล้วฮะท่านผู้ชมก็มาอยู่ด้านในกันแล้วนะฮะโอ้อาดีนะรู้สึกว่าโอ้โหใหญ่โตจังเลยที่นี่นะฮะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อย่างที่เคยบอกในหลายๆคลิปนะฮะว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมทุกครั้งที่ผมไปเที่ยวตรงไหนเนี่ยผมก็จะชอบไปตรงมหาวิหารนะฮะเพราะว่าคือผมชอบความอลังการครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่องของศาสนาคริสต์มากนะครับแต่ว่า ผมชอบความอลังการงานสร้างของสถานที่นะฮะก็ดูแล้วแปลกตาดีครับสวยงามดีครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็เสร็จกันไปนะฮะวันนี้จริงๆก็เริ่มเย็นแล้วนะฮะเดี๋ยวผมว่าจะไปหาอะไรกินเล่นๆก่อนนะครับแบบเป็นพวกชากาแฟขนมอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไป คิดกันต่อนะครับว่าเราจะไปไหนต่อหรือเราจะไปหาอะไรกินมื้อใหญ่ต่อหรือว่าเราจะไปเที่ยวไหนต่อนะฮะโอเคเดี๋ยวว่ากันเลย นะตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมนะฮะ เรียกได้ว่าเย็นสบายเลยนะ
ก็เดินกินลมชมวิวไปเรื่อยครับนะฮะหลังจากที่เที่ยวมหาวิหารกันเสร็จนะฮะผู้คนก็ค่อนข้างบางตาแล้วนะครับเริ่มจะเย็นแล้ว เดินมาสักพักเนี่ยผมก็เดินมาเจอกับโบสตรีทนะครับซึ่งโบสตรีทเนี่ยเป็นถนนคนเดินนะครับที่มีร้านค้าร้านอาหารอยู่มากมายตามข้างทางนะครับนอกจากร้านอาหารแล้วนะครับก็ยังมีพวกร้านเสริมสวยร้านขายของอะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็เลยเดินดูไปตามทางยาวๆนะฮะ เดินมาจนเย็นแล้วนะครับแล้วผมก็ลืมตัวนะครับว่าผมยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะฮะก็ด้วยความที่เป็นคนชอบกินกาแฟนะครับก็เลยต้องจัดไปซะหน่อยนะฮะ
โอเคครับท่านผู้ชมเสร็จจากการทานกาแฟเล็กน้อยนะครับก็ได้เวลาที่เราจะไปหาอะไรกินกันจริงจังสักทีแต่จริงๆนี่ก็ยังไม่เย็นมากนะผมอาจจะเดินเล่นอีกสักหน่อยนะครับแล้วค่อยไปหาอะไรกินเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมแล้วข้างหน้าของผมนะครับคือ Church Street นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นถนนช้อปปิ้งแล้วกันนะครับของเมืองลิเวอร์พูลนะครับเรียกได้ว่าข้างๆทางก็จะมีพวกของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ตอนนี้คนก็เยอะมากนะครับมีคนมาเดินกันเต็มไปหมดเลยเนาะ
เดินไปเดินมาวันนี้ทั้งวันจนเหนื่อยนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรครับ ก็เลยไปจบที่ราเมงญี่ปุ่นนี่แหละครับ ที่ร้านร้านหนึ่งนะครับแถวแถวโบสตรีทนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าชามใหญ่จุใจนะฮะ มื้อง่ายๆราคาประมาณสิบปอนด์ครับผม หลังจากได้กินเสร็จนะครับ ก็เรียกได้ว่าหมดแรงนะครับ ผมก็แค่เดินกลับไปที่พักนะครับ ระหว่างทางก็ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ว่าพอใกล้ๆมืดๆเนี่ย บรรยากาศมันก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับผม
เอาละฮะท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของการเที่ยวนะฮะตอนนี้ผมก็ ก็คือตอนรถไฟเนี่ยมันจะออกประมาณบ่ายโมงนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็คงจะไปหาที่เที่ยวเดินเล่นๆถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับแถวนี้ก็เดี๋ยวดูกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะไปไหนกันนะฮะ
ผมตัดสินใจนะครับเดินกลับเข้ามาในเมืองลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะไปที่แมทธิวสตรีทนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมีร้านประจำของ The Beatles นั่นเองนะครับสมัยที่ The Beatles เนี่ยยังมาเล่นดนตรีที่ร้านผับบาร์บ่อยๆนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตามข้างทางเนี่ยก็จะมีร้านค้าขายของเกี่ยวกับ The Beatles นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมี The Beatles Museum อีกตรงนี้เหมือนกันนะครับซึ่งจะเป็นคนละแบบกับที่ผมไปมาก่อนหน้านี้นะฮะตึกร้านบ้านช่องนะครับของถนนตรงนี้นะครับก็จะตกแต่งสวยงามนะครับแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของวง The Beatles เลย และตรงนี้นะครับก็คือ The Cavern Club ครับผมซึ่งเป็นคลับที่ The Beatles เองเนี่ยมาเล่นอยู่ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับในอดีตแล้วก็เป็นคลับที่ได้รับความนิยมนะครับเกี่ยวกับดนตรีสดเป็นอย่างมากนะครับ ฝั่งตรงข้ามของร้าน Cavern Club นะครับก็จะเป็น Wall of Fame นะครับซึ่ง Wall of Fame เนี่ยเขาก็จะมีการสลักชื่อวงดนตรีต่างๆนะครับของเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสอง เลยนะฮะ ตอนผมมาค่อนข้างเช้านะครับก็ร้านยังไม่ค่อยจะเปิดกันเลยนะครับแต่ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาเดินเล่นนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันอยู่บ้างครับผม หลังจากนั้นผมก็เตร่เตร่ไปตามถนนในเมืองอีกสักนิดสักหน่อยนะครับเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมฆ่าเวลากันไป แน่นอนว่าคอกาแฟอย่างผมนะครับถ้ามีเวลาก็จะมีหรือครับจะพลาดนะฮะผมก็เลยเดินมาเจอกับร้านกาแฟร้านนี้นะครับที่มีชื่อว่า Mother Espresso นะครับผม ก็จัดว่าใช้ได้ครับสำหรับกาแฟยามเช้ากับบราวนี่หนึ่งชิ้นนะครับผม
เอาละฮะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ได้เวลานะครับที่เราต้องจากกันแล้วนะถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ Gongzster Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ